ข่าวดีค่ะเพื่อนๆก็กำลังจะเอาความรู้ฟรีๆความรู้หลักล้านในการลงทุนอสังหาที่ก้อยใช้แล้วได้ผลจริง มาแบ่งปันเพื่อนๆแบบฟรีๆความรู้นี้เป็นความรู้ที่ผ่านการใช้งานจริง ผ่านประสบการณ์ของก้อยที่การันตี confirm แล้วว่าสามารถทำกำไรได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ การลงทุนอสังหาไม่ได้ยากอย่างที่คิด และก็ไม่ได้ต้องใช้เงินเยอะอย่างที่หลายๆคนเข้าใจผิดนะคะ และเรายังสามารถที่จะลงทุนได้ในทุกสภาพเศรษฐกิจ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้เรียนรู้ก็คือ เราจะสามารถเลือกทรัพย์ทำเลเกรด เอ เป็นเพราะการลงทุนอสังหาทำเลมีความสำคัญอันดับหนึ่งสองเราต้องเรียนรู้ที่จะซื้อทรัพย์ในราคาที่ต่ำกว่าตลาดเท่านั้นนะคะ นักลงทุนมืออาชีพอย่างเรา เราต้องกำไรตั้งแต่ซื้อค่ะ เราจะไม่ใช่รอให้ราคาขึ้นแล้วค่อย take profit นะคะ นี่คือหัวใจของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรก็ตาม เราต้องซื้อต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมันค่ะ เราจะได้กำไรแต่ซื้อและสุดท้าย เราจะเรียนรู้เรื่องของการ leverage ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินไม่มีทุนเราก็สามารถที่จะลงทุนอสังหาสร้างกำไรได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครดิตนะคะเกิดการกู้แบงก์หรือการใช้เทคนิคการ flipping ที่ใช้เงินน้อยแต่ได้ผลตอบแทนเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ความรู้นี้นะคะก็จะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆแบบฟรีๆ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน เวลาบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ สอนสดผ่าน Zoom ในคอร์สที่ชื่อว่าสร้างเงินล้านจากอสังหาด้วยเงินศูนย์บาทค่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะสาม step ค่ะ แชร์คลิปนี้ออกไป สอง กดลิงก์ลงทะเบียนข้างใต้นี้นะคะ สาม กดเข้ากลุ่มไลน์ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ